ปลานางค่ะ แซ่บ <laughs> เป็นตลาดอีหยังก่อนนะ สะพานปลาหนองหมาใน จะมาซื้อหลายหลายมื้อ ปลาเวียนบ่เนี่ย ปลาเวียนว่าซั่น อันนี้แม่นปลาอีหยัง ปลาขาวคั่ว ขายถุงจั่งใดล่ะจ๊ะนี่ อันนี้ส้มปลาบ่ นี่เป็นส้ม ปลาส้มมีเบิดจ้ะ ตลาดหนองหมาในว่าซั่น นี่ปลาเวียน แม่นอีหยังเกาะ แม่นอีหยังเกาะจ้ะ เอาห้ำซะบ่นี่ <laughs> โอ้ อันนี้เป็นหม่ำ ซื้อหลายจนลุยบ่ <laughs> หลง โอ้ ห้ำ ห้ำขั่วว่าติ เออ เขาเจ้าก็ขั่วดีตลอดนะ ขั่วละบดบ่ สิหอมนี่แหละนะ ถุงจักบาท โอ้ พุ้นจ้ะ บางคนมาซื้อปูซื้อปลา โอ้ย นี่ปลา นี่บ่ เฮ็ดปลาส้มแบบนี้บ่ พุ้น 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 ไปเบิ่งปลาใหญ่อยู่ อ่อน ตลาดหนองหมาใน อันนี้ปลาแก้วเด้นี่ ปลาแก้ว อัน โทษเถอะจ้ะ แม่นปลาอีหยังนี่จ้ะ ปลาขาว ตาสะออนคักบ่จ้ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ย อันนี้เด้ พันเดียว โอ้ อันนี้สวาย อันนี้ปลาขาว ปาด ใหญ่คักใหญ่แน่ ปลาขาวเลยว่าซั่น เออ หาอยู่เขื่อนเฮานี่ล่ะว่าติ นี่ปลาใหญ่ ตาสะออนค่ะ นี่คือตลาดหนองหมาใน อันนี้มันส้มหยังจ้ะ ส้มไข่ปลาขายจั่งใด จักมื้อละกินได้จ้ะ อันนี้บ่ทันกินได้เห็นบ่ อันนี้เด้ จักบาทนี่ 50 คือกัน อันนี้ก็ 50 บ่ โอ้ ชิมได้แล้วบ่นี่ นิดหน่อยเด้อ หน่อยๆ พอดีแล้วเพิ่น ก็แซ่บอีหลีว่ะ โอ้ย อันนี้มันปลาหยังน้อนี่ นี่เด้ เคยซื้อนำอีนางกับปลาสด มาอีกแล้วนาง เออ บ่เห็น บ่มี เห็นบ่ บ่มีปลาสด
เบิดแล้วค่ะ นี่รอบสองค่ะ
โอ้ย
มื้อเช้านี่แบบปลาเต็ม
เออ เออ โอ้ย คนขายดี ตาสะออน ปลากดหรือปลาหยังนี่นาง ปลากด
เอาโลนึงก็ได้ หรือเอาเท่าใดก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ
ขายจั่งใดล่ะ
โลละ 150
โอ้ ขายมื้อละสองรอบพุ้นเนาะ อันอยู่อันหนองอยู่เขื่อนบ้านเฮานี่บ่
แม่นค่ะ บ้านหาได้
มันหลายคักปานนี้ คนมาซื้อก็บ่แม่นธรรมดา สะออนครับ ผ่านมาก็เลยมาแวะว่า เออ ถ้ามีปลาว่าสิไปปล่อยอีก ก็ได้ ปลาหยังล่ะนาง
อ๋อ ปลาบู่ ปลา
เออ นั่นล่ะ ก็นั่นล่ะ อยากได้แบบนั่นล่ะ ปลากด เอาไปต้ม ต้ม ต้มยำ อันตัวน้อยตัวใหญ่ก็โลคือกันหมดนี่ล่ะ
200 ค่ะ ถ้าเฮาได้มาถึงเฮาก็ขาย
150 ตลาดปลาหนองหมาใน ก็มาซื้อบักหลาย ไป ปลาเขื่อน ปลาเขื่อน โอ้ย สิได้ไปเอาเงินมาซื้อแล้ว ปลาหยัง ให้มาใส่น้ำแข็งให้แล้ว เฮ็ดจั่งใด มันสิเน่าแล้วบาดนี้ คนก็มาซื้อบักหลาย โอ้ย สะสอนคัก ปลาชะโดแล้วว่าซั่น ฮะ เออ หาแนวอยู่แนวกิน จ้ะ อันอยากมาซื้อก็มา อยู่เส้นทางสหัสขันธ์เจ้า ตลาดหนองหมาในนี่ จั่งใด อันอยากมาซื้อก็มาเส้นนี้แหละจ้ะ อยู่เส้นนี้หยังนี่
ทางเสี่ยว
ทางเสี่ยว ตลาดหนองหมาใน ปลาหลาย อ่อน ปลาข้าวเขื่อนบ้านเฮานี่ สะออน